โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมและคุณผู้ดูทุกท่านอยู่กับผมกนิชพัฒน์และก็แขกรับเชิญสุดพิเศษนะครับ
ครับ สวัสดีครับผม <laughs> สวัสดีครับ
<laughs> โอเคโอเคแนะนำตัวหน่อยครับผม
อ่า อ๋อผมชื่อต้อครับผม ชื่อต้อครับ เป็น เอฟ ซี น้องเกิลครับ
ไม่ใช่ผมต้องเป็น เอฟ ซี พี่ครับ <laughs> โอเคก็
<laughs> ครับ
ก็คือพี่ต้อ Artornative ของเรานั่นเองนะครับสำหรับ
ใช่ครับใช่ครับ
หลายคนที่รู้จักกันในนามของ จี เอ็ม วันพิยุติรัตน์ใช่ไหม อ่า
อ่า
จี เอ็ม Bad Boy
จีเอ็ม เลยเหรอ
ฮะ
อ๋อ จี เอ็ม อ่าใช่ใช่ครับเคยเคยใช้ชื่อนั้นอยู่ ตอนนี้เปลี่ยนแล้วฮะเกิลตอนนี้เปลี่ยนแล้ว
ครับ อ๋อ
เกิลต้องอัปเดตนะครับ
โอเคครับผม
<laughs> เปลี่ยนไปแล้วนะ จี เอ็ม ล่มไปแล้วอ่าโอเคโอเคก็ก็ก็ถือว่าติดตามมานาน
โอเค แล้ววัน ใช่ครับติดตามมาค่อนข้างยาวนานตั้งแต่สมัยนู้นเลยนะโอเคก็วันนี้ที่ผมใส่แว่นเป็นเอกลักษณ์ของพี่เขาก็คือใส่แว่นดำหรือเปล่านะพี่ใส่แว่นดำตลอดหรือเปล่าหรือว่าผมจำผิด
ครับขอบคุณมาก เออเออผมว่าเกิลผิดคนหรือเปล่า
โอเคผมจำผิดโอเค โดนทิ้ง
อ๋อแบบโปรโปรไฟล์โปรไฟล์เออโปรไฟล์จะใส่แว่นครับใส่แว่นใช่
อ่า โอเคโอเคไม่เป็นไร ก็วันนี้นะครับผมจะมา ทำคลิปเกี่ยวกับเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะทายเสียงตัวละครวันพีชนะครับผม อี พี ที่สองที่ อี พี ที่หนึ่งผมเล่นกับพี่เอดิชิไปซึ่งพี่แกถูกทุกข้อเลยนะครับวันนี้ผมจะมาเล่นกับพี่ต้อ
เฮ้ยเขาถูกทุกข้อเลยเหรอ
ถูกทุกข้อครับผมแต่ว่าใช้ตัวช่วยก็เกือบทุกข้อเหมือนกันนะ
เอามีตัวช่วยเดี๋ยวอ่าได้ได้ได้
มีมี อ่าเดี๋ยว
ไหนฟังหน่อยดิฟังหน่อย
โอเคตัวช่วยนะครับในครั้งนี้ก็จะมีตัวช่วยอยู่ทั้งหมดสองอย่างนะครับซึ่งก็จะมีการเล่าประวัติของตัวละคร แล้วก็อีกอย่างนึงก็คือจะเป็นชื่อให้เลือกนะครับก็จะมีชื่อให้เลือกสมมุติว่า เอ่อมีชื่อเลือกลูฟี่โซโลซันจิเนี่ยให้พี่เลือกว่าจะเลือกใครนะครับผมโอเค
อ๋อเป็น choice เป็น choice
เป็น choice multiple choice yes โอเคก็
อ่า
เดี๋ยวเราก็ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยดีกว่านะครับเสียงที่หนึ่งนะครับผมเดี๋ยวผมขอส่ง
จัดไปจัดไปเด็ดจัดไปเด็ด
เดี๋ยวผมขออนุญาตส่งก่อนนะเน็ตผมก็ค่อนข้างที่จะกากเลยจากคนที่ดูคลิปที่แล้วนะก็อาจจะรู้ว่าผมเน็ตกากมาก การที่จะส่งแต่ละคลิปเนี่ยโหค่อนข้างนานเลย โอเคมาแล้วครับมาแล้วครับ
ได้ครับได้ครับโอเค อ๋อส่งเป็นเสียงเลยใช่ไหม
ใช่ครับส่งเป็นคลิปเสียงเลยครับ
อ๋อโอเคครับแป๊บนึง
ส่วนของคนดูก็ใช้เสียงนี้นะครับผม
俺が力を貸してやる。
เดี๋ยวกันนะเอาปิดลำโพง
โอเค ผมขอขอลองเช็คเสียงหน่อยนะ <laughs> ตัวตัวอะไรวะทำคลิปเองยังงงเลย อ่ากด
โอ้โหโคตรยากเลย
อ๋อโอเคโอเคได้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 
โคตรยากเลยเอาตัวช่วยก่อนดีกว่าว่ะ
ตัวช่วยใช้ได้สามครั้งนะพี่อย่างอย่างละสามครั้งนะซึ่งผมเตรียมมาเจ็ดข้อ
ยัง อย่างละสามครั้ง
ใช่ฮะ
อ๋อหมายแล้วก็นะตัวตัวช่วยมีมีมีกี่มีสองตัวถูกไหม
มีสองตัวมีอันที่หนึ่งคือเอ่อเขาเรียกว่าเอ่อเล่าประวัติตัวละคร
อ่าบอกประวัติบอกประวัติ
ว่าเป็นมายังไง
อ่า
ส่วนอีกอันนึงคือ choice เป็น choice ให้เลือกนะฮะ
อ๋อโอเคงั้นขอประวัติเลยดีกว่าตัวนี้แม่งฟังเสียงไม่ออก
เอ่อประวัติของเขานะครับชายคนนี้เคยเป็นผู้คุมคุก นรกอิมเพลดาวนะครับแล้วก็
อ๋อมาเจลแลนด์ไป
อีกทีนึงฮะอีกทีนึง
อีกทีหนึ่ง ผู้คุมคุก อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวผู้ผู้คุมเหรอ
เคยเคยเคยเป็นผู้คุมคุกเคยเป็น
โอ้โหเดี๋ยวแป๊บนึงแม่งมีสองตัวดีกว่า
อดีตผู้คุมคุกอิมเพลดาว
อ๋อเป็นชิลิว สายฝน
ยืนยันคำตอบไหมครับคนดูคนดูตอบว่าอะไรคนดูตอบว่าอะไร ชิริวนะครับพี่เขายืนยันว่าชิริวนะฮะเป็นคำตอบที่
เออเป็นชิลิว
ถูกต้องนะครับผม
โอ้โห
โอเค
ยอดเลย
ตัวแรกก็
เออเออ
ตัวแรกก็ยากเลยนะฮะโอเคตัวที่
ยากยากยาก
ครับผมตัวที่สองไปฮะ
โอเค
อันนี้เสียงคนดูครับผม
覚悟しろ。
โอเคส่งไหมอ่ะกำลังส่งนะ
อือฮึโอเคไปแล้ว
โอเค อ่ะเดี๋ยวฟังแป๊บ
โอเค
โอ้โห
ตัวนี้ไม่ยากครับไม่ยาก
โอ้โหเสียงมันอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวก่อน
โอเค คนดูได้คำตอบเป็นยังครับ
อ๋อตัวนี้ไม่ยากนะ
ใช่ครับตัวนี้ไม่ค่อยยากเท่าไหร่เป็นตัวหลักอีกตัวหนึ่งของวันพีซเลยก็ว่าได้
อืม เอาประวัติตัวละครไหม
อ่าเหลือประวัติตัวละครอีกข้อหนึ่งแล้วนะครับประวัติตัวละครของตัวนี้เคยต่อสู้เอ่อเรียกว่าเคยจับมือกับกลุ่มโจรสลัดกลุ่มโจรสลัดโรเจอร์เพื่อโค่นกลุ่มโจรสลัดล็อกแล้วครั้งหนึ่งในอดีต ถูกขนานนามว่าเอออันนี้ไม่พูดดีกว่าเดี๋ยวจะเป็นเหมือนเฮดิชิไม่ฉายาออกปุ๊บรู้เลยอันนี้ผมจะไม่พูดต่อแล้วผมแค่พูดเฉยๆว่าเคยร่วมมือกับโรเจอร์เอ่อถล่มกลุ่มโจรสลัดล็อกในอดีต
อืมอ๋อก็ต้องเป็นเอ่อพลเรือโทกราฟครับผม
พลเรือโทกราฟนะครับผมยืนยันคำตอบ
ใช่
หรือเปล่าครับ
ยืนยันนะยืนยันนะยืนยันนะ
เป็นคำตอบที่ ถูกต้องนะครับผมพลเรือโทกราฟนะฮะ
เฮ้ย
<laughs> หรือว่าผมใบ้ง่ายเกินไปนะฮะโอเคคนดูตอบอะไรกันนะครับผมเม้นมาบอกกันด้วยนะฮะอย่าปล่อยให้ผมเหงานะโอเค
อืม
เดี๋ยวรอเสียงที่สามกำลังส่งนะครับผม โอเคไปแล้ว
โอเคมาละ
อันนี้ผมไม่ได้ยินว่ะเอ้ยอันนี้ผมเช็คเสียงผมก็ไม่ได้ยินเหมือนกันอะ
ダメだ。
อ่ะเดี๋ยวแป๊บ
<coughs> หมูเสียงแค่ฟังก็เหมือนอยากจะขากเสลดแล้ว
โอ้
น่ากลัว เฮ้ยตรงนี้เสียงน่ากลัวมีความเป็นแบบ monster วายร้าย
โอ้โห
มีความเป็นแบบเป็น
ใส่
monster
สงสัยต้องเลือก choice ว่ะขอใช้ตัวช่วยดีกว่า ยากอะอันนี้ยากอยู่อะ
ประวัติเหลืออีกข้อหนึ่งส่วน choice ถ้าเกิดใช้ก็จะเหลืออีกสองตัวช่วยซึ่งตอนนี้เหลืออีกสี่ข้อนะครับผม
ได้ ได้ได้ได้
choice เลือก choice ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
โอเคเลือก choice นะครับผมก็ มีอยู่ทั้งหมดสาม choice นะครับมีหนึ่งฟังให้ดีครับไคโด สอง ชิริว สามชอปเปอร์
อุ้ย ชอปเปอร์คงไม่ใช่หรอก ชอปเปอร์คงไม่ใช่หรอกหรือเปล่าเดี๋ยวดูก่อน
ลองลองอีกครั้งหนึ่งนะ
อืม โอ้โหชิริวนี่ตัดออกไปก่อนเพราะชิริวมีไปแล้วไงตอบไปแล้วไง
อืม อ๋อแต่จะมาซ้ำก็ได้
เออ
ผมก็ไม่ได้บอกนะว่ากฎกติกาคือห้ามใช้ตัวละครซ้ำใช่ไหมทุกคนดู
เออว่ะ ดาเมดา เอ้ยไคโดไม่น่าใช่ ตอบชอปเปอร์แล้วกันอ่ะ
โอเค ชอปเปอร์นะฮะคุณใจกล้ามากที่คุณตอบชอปเปอร์นะครับผม
เออ ตอบชอปเปอร์เลยตอบชอปเปอร์อาจจะเป็นร่างมันมอนเตอร์พอยต์
ผมคิด ผมคิดว่า อ่ามาถูกทางแล้วเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับผม
เฮ้ยถูกเลยอ่ะ
ถูกต้อง เดี๋ยวผมส่ง
<laughs> เพราะดูแล้วเสียงไม่ใช่ไคโดอ่ะ
เดี๋ยวผมส่งเฉลยให้ตอนท้ายคลิปอาจจะเป็นไคโดตอนขาดเสลดก็ได้ครับ <laughs> โอเค
เออเออ
ผมผมเชื่อว่าข้อนี้คนแม่งต้องแบบ ร้อยทั้งร้อยมันต้องตอบผิดน่ะไอ้ข้อชอปเปอร์เนี่ยเพราะมันค่อนข้างยากเลยผมก็จงใจเอามาแกล้งเลยแหละอ่า
ยาก โอเคโอเค
โอเคเสียงที่สี่ครับผมขอผมขอฟังมั้ง
まったくもう。
โอเคง่ายง่าย มาเป็นแบบคุณนายผู้หญิง
まったくもう。
โอ้โห
ตัวเนี้ยตอนที่พี่ทำคลิปมันมีคลิปหนึ่งที่พี่ทำตัวนี้แล้วพี่บอกว่าถ้าเล่นดีๆมันเก่งมันป่วนมากด้วย
อืม
ผมจำได้
เล่นดีๆเล่นดีๆมันปวดมากด้วย
ผมว่าก็ไม่ถึงปีนะคลิปเนี้ยก็ ไม่ถึงครึ่งปีอะคลิปเนี้ย ผมว่าก็ประมาณ สามสี่ เดือนอะในช่วงเวลาเนี้ย น่าน่าจะในปีสองพันยี่สิบสองด้วยไม่น่าใช่ปีสองพันยี่สิบเอ็ด
อืมตัวช่วยไหม <laughs> ตัวช่วยดีกว่าเอาเป็นช้อยไหม
เหลือประวัติ อ่า ช้อยนะ อ่า ข้อที่หนึ่งนะครับผมเป็นเรื่องของ นามิจังนะครับ อ่า ข้อที่สอง ข้อที่สองครับโคอาล่านะครับผม ส่วนข้อที่สามนะครับ คือเพโลนานะครับผม
หุย เสียงนี้ไม่น่าใช่เพโลน่าตัดออกไป
ตัดเพโลนาออก
มาตะกะโม มันพูดว่าอะไรวะน่าจะเป็นโคอาล่า
โคอาล่านะฮะ ยืนยัน
ใช่ไม่น่าเป็นนามินามิน่าจะเสียงแหลมกว่านี้ น่าจะเป็นโคอาล่าครับ
โอเคครับ ยืนยันคำตอบว่าเป็นโคอาล่าครับผม เป็นคำตอบ
ยืนยันยืนยัน
เป็นคำตอบที่ ถูกต้องนะครับผม
อุ้ย เกือบผิดแล้ว
พี่มาทรงเดียวกับพี่เฮดิชิเลยใช้ใช้ตัวช่วยทุกข้อ ไม่ <laughs> เป็นไรไม่เป็นไร
ต้องใช้แน่นอน <laughs> เสียงแม่งไม่คุ้น
อันนี้ อันนี้เหมือนจะเหลือ
อยาก
choice อีกอีกหนึ่งแล้วก็เสียงเออประวัติอีกหนึ่งนะครับผม ซึ่งตอนนี้เราเหลืออีกประมาณสองสามข้อนะฮะ
ใช่
อ่า ผมเสียงผมส่งเสียงที่ห้าไปแล้วนะฮะ
崩れたな。
เฮ้ยตัวนี้ผมลืมว่ะโอโอเคโอเคจำได้แล้ว
เสียงมันหล่อมาก
คนดูคนดูคิดกันได้ยังครับ ตัวนี้ก็ไม่ได้ยากนะเออจริงๆเป็น ใช่ไม่ได้ยาก ไม่ใช่ถึงกับตัวประกอบของเรื่อง แล้วก็ไม่เชิงตัวหลักของเรื่อง แต่ว่าใน The Movie ภาคใน The Movie ภาคหนึ่งเนี่ย เคยมีเขาเป็นตัวหลักด้วย นะครับ
อืม
The Movie One Piece
อืมอืม โอเคมีเป็นตัวหลักด้วยใช่ไหมอันนี้เป็นคำใบ้แบบเหมือนเหมือนเหมือนใบ้แบบไม่ต้องใช้คำใบ้เลยใช่ไหม
ใช่ อันนี้เป็นใบ้แบบไม่ใช่คำใบ้ เป็น เป็น The Movie The Movie หนึ่งแต่ผมไม่บอกว่าเป็น The Movie ภาคอะไร แต่ว่าเคย The Movie เนี้ยมีเขาเป็นแบบ จะเรียกว่าตัวประกอบก็ไม่เชิงตัวหลักก็ไม่ใช่นะ ก็เป็นแบบเหมือนตัวที่อยู่ในเรื่องนั้นบ่อยๆด้วยแหละ เออ ก็คือโผล่ไปแทบทุกที่เลยนะฮะ
คุซัน
คุซัน
<laughs> เสียงเหมือนคุซัน
เสียงของคุซันนะฮะ คุซันนี่
ครับ
อดีตพลเอกอาโอคิยินะครับผมก็เป็นคำตอบที่ ถูกต้องนะครับผมคุซัน
เฮ้ยถูกโอ้โหจะต้องไม่ใช่ตัวช่วยคอเลย
<laughs>
<laughs> เออเสียงได้เสียงได้
ถ้าเกิดเป็นแฟนคลับวันพีซเนี่ยน่าจะรู้นะครับว่าคุซันเนี่ยใน
เสียงคุซัน
The Movie Film Z ใช่ไหมเขาก็โผล่มาค่อนข้างที่จะหลายฉากอยู่นะครับขนาดฉากที่เซตโต้ตายเขาก็ยังไปร้องเพลงอยู่หน้าหลุมศพนะครับผมคุซันเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นตัวหลักของ
ใช่
The Movie ตัว The Movie นั้นอีกหนึ่งตัวนะครับผมโอเคคุซัน
ใช่ใช่ครับ
ครับต่อไปครับเสียงสุดเสียงไม่เสียงสุดท้ายเสียงที่หกอันนี้น่าน่าจะโหลดนานเพราะว่ามัน มันห้าวิเออ
ยาว อ๋อได้
โอเคปิดมาแล้ว
อ่ะเดี๋ยวรอ มายัง
มาแล้วครับมาแล้ว
อันที่สองยัง มาแล้ว
เสียงคนดูอันนี้
若え衆は下がってろい。
ไม่เสียงนี้รู้ดิเดี๋ยวกันเดี๋ยวเขาไปดิ
身が持たねえぞい。
ผมผมผมรู้นะแต่ผมนึกชื่อมันไม่ออกว่ะ
ข้อนี้โคตรง่ายเลยครับบอกเลยเสียงเขาเป็นเอกลักษณ์มากเขามีเป็นตัวเดียวที่เสียงแบบนี้นะครับในเรื่อง เสียงแหลมที่แบบ ถ้าเป็นคนไทยก็จะแบบออกสำเนียงเหมือนสำเนียงคนใต้ก็จะประมาณเนี้ยก็จะมีอยู่ตัวเดียวเลย
ไม่ผมรู้นะแต่ผมนึกชื่อไม่ออกว่ะ
ก็ผมจะใบ้ชื่อให้ก็ถ้าเกิดคนที่เคยดูเรื่อง Attack on Titan นะก็จะเรียกเขาว่าเจ้าคนละครึ่งนะฮะเออเจ้าคนละครึ่งเพราะ เขาเนี่ยถูกไททันกัดไปแล้วก็เหลือครึ่งซีกเอาไว้ อ่า
อ๋อไม่ไม่เคยดูฮะไททัน
โอเคอันนี้ผมใบ้ผมใบ้คนดู <laughs> โอเคไม่เป็นไร ก็
<laughs> เอ้ยผมรู้ดิแต่ว่าผมจำชื่อไม่ได้
อ่ามันเป็นตัวละครตัวหลัก ของภาควาโนะคุนิอีกหนึ่งตัวและเป็นตัวละครตัวหลักในภาคมารินฟอร์ด ด้วย
อ๋อรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วเออเออเออเสียงนี้เสียงนี้มีเสียงเดียวรู้แล้ว อ่าเมาโก้ฮะ
มอโก้ เจ้าหัวสับปะรดนั่นเองนะฮะเป็นคำตอบที่
เฮ้ย
<laughs> คือเมื่อกี้ผมกำลังจะพูดว่าถูกต้องแล้วพี่เฮ้ยขึ้นมาแล้วผมสะดุดหน้าผมขำหน้าตัวเองแบบเหมือนตัวกำลังจะแตกอะ <laughs> เออเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับผมเมาโก้นะฮะ
ไม่ไม่ตอนแรกอะรู้เลยแต่นึกนึกชื่อไม่ไม่ออก
เออ
ตื่นเต้นนะตื่นเต้นตื่นเต้น
ครับอ่าเสียงสุดท้ายนะครับผมกำลังโหลดอยู่นะครับเอ้ยตอนนี้พี่แกยังเหลือตัวช่วยอีกสามสามตัวช่วยเลยก็คือเหลือเอ่อประวัติอีกหนึ่งแล้วก็ใบชื่ออีกเอ่อเอ่ออีกหนึ่ง
อย่าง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 ละหนึ่งอย่างละหนึ่งอ่า
อ่าอย่างละหนึ่งอย่างละหนึ่งโอเคผมจำผิด
ใช่ใช่
ข้อนี้ก็ค่อนข้างยากอยู่นะสำหรับผมนะ
อืมอืมเอายากๆเลยยากๆเลยมีตัวช่วยไม่กลัวละ
อืม อ่านี่ผมส่งไปแล้วนะ
เด้งแล้วใช่ไหมโอเค
ครับส่งไปแล้วเด้งไปแล้ว
皆お前と同じ気持ちだ。
โอ้โห เออเอา choice มาก่อนเดี๋ยว
เอา choice ฮะ choice เนี่ย หนึ่งนะครับผมหนึ่ง เจ เจ็ด
อะไรนะ
ผมจำชื่อไม่ได้
หลงว่ะ
ผมนึกภาพอยู่ในหัวแต่ผมจะพูดชื่อมันออกมาไม่ได้อ่า choice ที่หนึ่งครับผมคือชิริวนะครับ choice ที่สองคือเจ้าเบอร์เจสนะครับส่วน choice ที่สามก็คือเจ้าวิสตานะครับผม
โอ้โห โอ้โห มีชิลิวมีเบอร์เจสมีวิต้า
ใช่
ใช้ตัวช่วยหนึ่งหมด
โอเคสุดท้ายแล้วต้องเอาให้สุด อ่าคนคนนี้นะครับผมเป็น ตัวหลักในภาคมารินฟอร์ดด้วยนะครับผมเป็นลูกเรือกลุ่มโจรสลัดหนวดนะครับแต่ผมจะไม่บอกว่าหนวดดำหรือหนวดขาวเพราะว่าหนวดดำกับหนวดขาวเนี่ยลูกเรือมันเป็นตัวหลักในเรื่อง ในมารินฟอร์ดหมดเลยนะผมก็จะให้เดาเล่นๆเอาว่าเป็นหนวดไหนนะหนวดดำหรือหนวดขาว
อ๋อ ที่พูดมานี่หนวดหนวดหมดเลย
ใช่ครับเป็นลูกเรือของกลุ่มโจรสลัดหนวดแต่ว่าผมไม่บอกนะว่าเป็นหนวดดำหนวดขาวอาจจะเป็นไอ้หนวดพิษจากภาคนั้นก็ได้นะฮะที่โดนคณะโดนคณะปฏิวัติกระทืบอ่ะ
อืม <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวขอฟังโทนเสียงกันดิ
ไอเราก็เล่นปากกาทั้งคลิปเลยให้คนดูก็ตกใจอะไรมาเล่นปากกาอีกนะ โอเค
อืม โอ้โห เดี๋ยวกันนะชิริวน่าจะตัดออกไปก่อน น่าจะตัดชิริวนะ แต่แต่ก็จะเหลือเบอร์เจส เบอร์เจสไม่น่าใช่ เบอร์เจสเสียงมันจะแบบอีกโทนหนึ่ง
อ๋อเสียงอีกโทนหนึ่ง
เอ้ยและไอเสียงไอวิต้ามันเป็นยังไงวะ วิต้า ผมตอบวิต้าดีกว่า ไม่แน่ใจข้อนี้ไม่แน่ใจเลย
อ่าโอเคผมให้เวลาคิดอีกห้าวินะครับผมเผื่อจะแบบเอาให้ชัวร์นะฮะ
อืม เอาผมตอบวิต้าแล้วกัน
โอเค
<laughs> ตอบวิต้าแล้วกันไม่ชัวร์ไม่ชัวร์วิต้าผมจำเสียงไม่ได้เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะวิต้าเสียงไม่ใช่อย่างนี้นี่หว่า
อ่าเสียงไม่ใช่แบบนี้แล้วนะฮะ
<laughs> เฮ้ยคงไม่เอาชิริวมาซ้ำหรอก
แต่ผมก็บอกไปแล้วตั้งแต่ต้นคลิปว่าผมอาจจะเอาตัวมาซ้ำก็ได้
เออ โหนี่สับสนเลยนะแต่แต่เบอร์เจสไม่น่าใช่ เบอร์เจสไม่น่าใช่ อ่ะผมตอบวิต้าแล้วกัน
วิสตา
อืม เอาวิต้าแล้วกัน
ฟลาเวอร์วิสตาหัวหน้ากลุ่มโจรสลัด หนวดขาวหน่วยที่เท่าไหร่นะผมจำไม่ได้หัวหน้าหน่วยกลุ่มโจรสลัดหนวดขาวโอเค เป็นคำตอบที่
ลุ้นว่ะลุ้นว่ะ เฮ้ยอย่างเงียบนะนี่
<laughs>
<laughs>
คำตอบที่ถูกต้องนะครับผม
เฮ้ยถูกจริงเหรอโอ้อะไรวะเนี่ย
เบอร์เจส ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่เบอร์เจส
อะไรนะ
ชิลิว ไม่ใช่ชิลิววิสเตอร์นะครับผมถูกต้องนะครับผม
โอ้ อะไรวะโอ้เฮ้ยข้อนี้บอกโตไม่มั่นใจเลยเพราะว่าเสียงวิต้าจำไม่ได้
<laughs> ก็
เสียงเบอร์เจ๊มันจะวีฮ่าอะไรประมาณเนี้ยเสียง
ใช่อุ้ย
เออเออเออมันจะประมาณนั้นไอ้ชิลิวก็ไม่น่าซ้ำอ่ะเออคิดว่าน่าจะไม่ละไม่อยากทำมาซ้ำหรอกเออ
เออ อ๋อ โอเค
อืม อ่าครับ
ก็ พี่ต้อเราเจ็ดเสียงนะครับถูกไปทุกข้อเลยนะครับแล้วก็ช่วยใช้ตัวช่วยหมดเลยนะครับผม
อืม หมด หมดแน่นอนครับผมแฟนพันธุ์แท้ก็ฟังยากครับ <laughs> อืมถือว่ายากครับถือว่ายาก
โอเค <laughs> ก็เดี๋ยวหาเวลาให้มันตรงกับพี่โดนัทราชาเกมเดี๋ยวเราจะเอาสองคนนี้มา battle กันว่าใครนั้นจะเซียนวันพีซกว่ากันนะครับผมอืม
ได้ได้ได้
เพราะว่าสองคนนี้ก็ขึ้นชื่อว่าเป็นคู่หูผู้ยิ่งใหญ่แห่งวันพีซปฏิรัตเหมือนกันนะครับผม
ยาก
ใช่
อืมคงไม่ขนาดนั้นนะ
โอเค
<laughs> คง
ก็
ครับผมครับผม
ขอบคุณพี่โต้มากนะครับที่มาร่วมเล่นกิจกรรมหนุกๆวันนี้นะครับผมถ้า
ได้ครับ ยินดียินดี
จะ collab อะไรอีกเดี๋ยวผมแชทไปหานะฮะ
ได้ครับได้ครับเอาง่ายๆหน่อยนะรอบหน้า
โอ้ได้ได้ <laughs> ได้ครับผมโอเควันนี้
โอเค
ครับสวัสดีครับผม
ขอบคุณมาก ครับสวัสดีครับ
ทุกคนก็ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับรอดูกิจกรรม collab กับพี่ต้อ Artornative พี่ต้อสุดหล่อเรากันอีกนะครับผมว่าจะมีการ collab กันแบบไหนอีกนะครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับไปก่อนนะครับสวัสดีครับผมถูกกี่ข้อบอกกันด้วยนะจ๊ะ